หลังจากโควิดนะคะ การเรียนออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นการเรียนที่ปกติเลยนะ เพราะว่าเรามีทั้งเน็ต มีทั้งเครื่องมือ มีทั้งโทรศัพท์ มีทั้ง iPad Laptop Desktop คือแค่มีแค่เนี่ย และมีแผนการเรียนที่เฉพาะเลยว่าแต่ละวันจะต้องทำอะไรบ้างอะนะคะ แค่นี้ก็เพียงพอในการที่จะทำคะแนน ielts ที่คุณต้องการ ดังนั้นในคลิปนี้นะ เราจะมาพูดถึง ห้า เหตุผลนะคะ ที่คนรุ่นใหม่เนี่ย อย่างเช่นคุณนะคะ เลือกที่จะเตรียมสอบ ielts โดยติวในคอร์ส ielts ออนไลน์ สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะ จากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์แห่งเดียวที่การันตีผล เจ็ดจุดศูนย์ หรือคืนค่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเราจะมาพูดถึงนะคะว่าการเรียนสมัยเนี่ยหลังจากที่โควิดสิ้นสุดไปเนี่ยนะคะทำให้หลายต่อหลายที่ทำตัวคอร์สออนไลน์มากขึ้น แต่คอร์สออนไลน์เนี่ยแต่ละที่สอนไม่เหมือนกันนะ แล้วเราก็เน้นการฝึกทักษะเทคนิคไม่เหมือนกันเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสนใจที่จะมาติวในรูปแบบออนไลน์ เราจะต้องมั่นใจว่าเขาฝึกทักษะเน้นทักษะ มีแผนการเรียนที่ให้เราได้ฝึกกันบ้างในแต่ละวัน และสุดท้ายต้องมีการรับรองผลโดยการคืนเงินนะคะ จึงจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเนี่ยแหละจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ ถ้าคอร์สอื่นเสนออะไรที่ไม่ใช่สามอย่างเนี่ย เราจะเราจะไม่สามารถที่จะคาดหวังประสิทธิภาพของคอร์สนั้นได้นะคะ คือ มาพูดง่ายๆเลยนะ ถ้าสถาบันนั้นไม่ไม่ไม่ได้มั่นใจในตัวคอร์สตัวเองขนาดนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่ เสนอการรับรองผลด้วยการคืนเงิน ใช่ไหม ไม่มีใครอยากที่จะเข้าเนื้อตัวเอง เนี่ยแหละจึงเป็นตัวที่บ่งบอกได้เลยว่าเขามั่นใจถึงคุณภาพของคอร์สเขาว่าเขาจะช่วยคุณสอบ ielts ผ่านไหม ก็ดูแค่เนี้ยง่ายๆเลย นะคะอ่ะก่อนอื่นนะมาดู ห้า เหตุผลที่คนรุ่นใหม่นะคะ เลือกที่จะสอบ ielts ออนไลน์คืออะไร ประการแรกเลยนะคะก็คือ การเรียนออนไลน์เนี่ยก็คือมันจะยืดหยุ่นกับไลฟ์สไตล์นะคะ คุณไม่ต้องมาบังคับตัวเองให้ไปเข้าเรียนตามรอบสดที่เขามีให้นะ ตอนกลางคืนต้องนั่งรถติดต้องไปเจออะไรหลายต่อหลายอย่างนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเรียนนั่นคือการเรียนสมัยเก่านะ และไม่ได้ผลดีเท่าที่คิด โดยเฉพาะเน้นเรื่องของการฝึกทักษะแบบข้อสอบ ielts นะคะ การที่เข้าเรียนเนี่ยไม่ได้การันตีว่าคุณจะเก่งภาษาอังกฤษ แต่การที่คุณมีแผนการเรียนในการฝึกทักษะในแต่ละวันน่ะนั่นแหละจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะเก่งไม่เก่ง ก็เป็นเพราะการฝึกแบบนี้นะคะ ดังนั้นการเรียน ielts ออนไลน์เนี่ยก็สามารถเลือกเวลาได้ มันสามารถปรับตามความยืดหยุ่นว่าเราเรียนพิเศษวิชาไหนวิชาไหนเราสามารถที่จะฝึกในช่วงว่าง หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ตอนเย็นหรือว่าก่อนทำงานหรือว่าตอนเที่ยงก็สามารถที่จะฝึกทักษะได้เช่นกัน เหตุผลที่สองนะคะ คนที่มีพื้นฐานน้อย นักเรียนของเมย์ส่วนใหญ่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานน้อย แต่เขาเรียนออนไลน์เป็นเพราะว่าเขาได้ถามเต็มที่ไง และเขาได้ทบทวนอะ เนื้อหาตอนปรับพื้นฐานน่ะได้ไม่จำกัดครั้งเลยนะคะ ถ้าเป็นการเรียนสดบางทีก็ทำให้เรารู้สึกแบบประหม่าหรือว่ากังวลว่าเพื่อนจะแซวไหม เพื่อนจะรำคาญไหม อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรา ทำการเรียนออนไลน์ เราก็สามารถที่จะทบทวนได้ไม่จำกัดจนกว่าเราจะเข้าใจ หรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะส่งมาให้คุณครูนะคะ หรือเมย์ในการตรวจตรงนี้ได้ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยการเรียน ออนไลน์เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐาน เอ่อ พื้นฐานอ่อนมากๆนะคะ เรียนซ้ำได้ จดบันทึกได้ ฝึกได้ตามจังหวะของตัวเองเนี่ยแหละ จึงเป็นสิ่งที่คนยุคใหม่นะคะ เลือกที่จะเรียน ielts ออนไลน์ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะปรับได้ตาม ความ ความต้องการของเขา ถ้าเขาอยากจะทบทวนได้กี่ครั้งเขาก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องชั่วโมง คอร์สสดจะมีจำนวนชั่วโมงที่ล็อกไว้นะคะ คอร์สนี้ เก้าสิบ ชั่วโมง คอร์สนี้ หกสิบ ชั่วโมงประมาณนี้ เพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะติวไม่จำกัดชั่วโมงได้ <laughs> มันไม่ดีต่อ ต่อธุรกิจของเขาเนาะ แต่การเรียนออนไลน์เนี่ยเราให้อิสระเต็มที่ตรงนี้อยู่แล้ว นะคะ Feedback อันนี้ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าการที่อย่างเช่น ielts at home เนี่ยเราเป็นสถาบันออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกนะคะบุคลากรที่เก่งจริงๆอ่ะจากต่างประเทศเลย นะ ไม่ใช่ฝรั่งแถวบ้าน ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ตอนที่เมย์สอนเป็นตึกอ่ะ เมย์ก็ต้องอาศัยเลือกคุณภาพที่ดีที่สุดที่คนต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทย ซึ่งเราก็รู้กันว่ามีน้อยนะคะ แต่พอมาออนไลน์เนี่ย เมย์สามารถที่จะเลือกผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอบ ielts ที่อังกฤษเลยนะคะ ที่อเมริกาเลย ที่ออสเตรเลียเลย คือไม่ใช่ว่าจะต้องเลือกแค่ในประเทศ เอ้ย ในแค่ในกรุงเทพอะเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย คุณภาพของการเรียนการสอนเนี่ยก็จะ คนละเรื่องเลยใช่ไหม เขาก็จะมีความเข้มข้น เขาจะมีความเป็น professional มากกว่าครูต่างชาติที่ที่เห็นกันที่เมืองไทยเนาะ ดังนั้นเวลาทำ feedback นะคะ เวลาที่คุณส่ง feedback เอ้ยคุณส่ง writing speaking ไปให้ teacher เนี่ยเขาก็จะตรวจอย่างละเอียดเลยว่าในมาตรฐานของการ ให้คะแนนของ ielts เนี่ยประมาณ ห้าถึงหก อย่างเนี่ย คุณอยู่ในส่วนตรงไหน คุณใช้คำศัพท์ถูกต้องไหม คุณมีความซับซ้อนในการเขียนประโยคไหม การ flow ของไอเดียเนี่ยเป็นยังไง แล้วเขาก็จะส่ง feedback มาให้ หน้าที่ของคุณเนี่ยก็คือเขียนแก้นะคะ เอา feedback ที่เขาให้มาเนี่ยเอามาแก้เขียนใหม่ แล้วส่ง ไปให้ teacher อีกรอบหนึ่ง สาเหตุที่เมย์ให้คุณทำตรงเนี้ยเพราะว่านักเรียนของเมย์ทุกคนที่ทำแบบเนี้ยเขาจะเก่งได้เร็วมากขึ้น เพราะเขาเรียนรู้วิธีการเขียนการพูดที่ถูกต้อง เขาจะไม่แบบพูดซ้ำๆผิดซ้ำๆเขียนผิดซ้ำๆไปเรื่อยๆ แล้วแต่ละครั้งที่เขาเขียนแก้เขียนแก้เนี่ย สิ่งที่เขาผิดก็จะมีน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะคะ ดังนั้นนักเรียนของเมย์จึงสามารถที่จะ up band writing เนี่ยได้อย่างรวดเร็วเป็นเพราะการฝึกระดับนี้เลย แล้วมันไม่จำเป็นต้องไปเรียนในคอร์สสดด้วย ออนไลน์เนี่ยยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ราคาใช่ค่ะจำนวนชั่วโมงที่เต็มที่ในรูปแบบออนไลน์ ถ้าทำเป็นสดถึงหลักแสนแน่นอนนะคะ หลักแสนแน่นอนและไม่ได้การันตีผลด้วยว่าจะคืนค่าเรียนถ้าเกิดไม่ได้คะแนนที่ต้องการ คอร์สสดส่วนใหญ่ไม่การันตีตรงนี้ คอร์สออนไลน์ที่อื่นก็ไม่การันตีตรงนี้เช่นกัน ถึงบอกไงว่าตัวที่ชี้วัดประสิทธิภาพและความมั่นใจของคอร์สเรียนของสถาบัน คือเขากล้าที่จะรับรองผลระดับนี้ไหม ถ้าเขาไม่กล้าที่จะกินเนื้อตัวเองเนี่ย แสดงว่าเขาก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณกล้าที่จะเสี่ยงกับเขาไหมนะคะ เลือกง่ายๆเลยในการเลือกคอร์สต่างๆอ่ะเขารับรองผลขนาดไหนนะคะอของคอร์สออนไลน์เนี่ยเรามีจำนวนฝึกได้ไม่จำกัด แล้วราคาก็ถูกกว่านะ เพราะว่าเราไม่ได้มีตึกไม่ได้มีอะไรที่ที่คอยจำกัดนักเรียนหรือจำนวนชั่วโมงแบบนั้นที่ทำให้นักเรียนทำให้คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเกินความจำเป็น ดังนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นหนึ่งในห้าเป็นเป็นห้าข้อ top อะนะคะของเหตุผลที่คนยุคใหม่ถึงเลือกออนไลน์ เพราะว่าออนไลน์สมัยเนี้ยประสิทธิภาพดีกว่าคอร์สสดด้วยซ้ำนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเปิดใจนิดนึงว่าการเรียนสมัยก่อนอะที่เป็นแบบสดอะมันไม่ได้ทำให้คุณเก่งภาษาอังกฤษขึ้นเลย ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะยังกลับไปตรงนั้นเพราะมันเคยชินอะมันจะไม่ได้สร้างผลดีให้กับใคร มันจะทำให้คุณเสียเวลา เสียค่าสอบไปฟรีๆ และสุดท้ายคุณก็ต้องมาสมัครเรียน ielts at home เพื่อที่จะสอบผ่านอยู่ดีแหละ ดังนั้นทำไมไม่เริ่มทำตั้งแต่แรกล่ะ ใช่ไหมคะ มันไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องเสียเวลา เสียค่าสมัครสอบ เสียค่าเรียนคอร์ส ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าเขาไม่ได้การันตีผลขนาดนั้น แล้วเราจะไปเสี่ยงกับเขาทำไมนะ ถ้าต้องการนะคะข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนการเรียนที่เหมาะกับคุณในการทำคะแนน ielts ที่คุณต้องการ ทักเรามาทาง ไลน์ at ielts online นะคะ ตัวเล็กติดกันหมดเลยนะ แล้วทางเราจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถึงเป้าหมายคะแนนที่คุณต้องการ พื้นฐานที่คุณมีเพื่อที่จะแนะนำแผนการเรียนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมใดทักไปที่ ไลน์ แล้วมาเจอกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ